เช้านี้ที่หมอชิ
เรื่องของคุณทอดกันบ้าง วันนี้มีข่าวสารดีๆ มาบอกเห็นบอกว่าจะพาไปรู้จักกาแฟแห่ระเบิดอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ดื่มแล้วจะตูมตามหรือเปล่าเนี่ย เอาไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
เราเก็บเกี่ยวสิ่งรอบตัว เป็นข่าวดี อิสระและเสรี บูม <laughs> สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับเรามาระเบิด <laughs> ระเบิดในแง่บวกนะครับ วันนี้ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังสนใจการให้ความคิดเราระเบิด การใช้การแห่ระเบิด เป็นการนำการท่องเที่ยว แล้วการกวนความคิดปกติของคน ให้เรามาแชร์กันและกันผนวกพลังและสร้างสิ่งที่ดี ความคิดนี้จะเป็นยังไง การแห่ระเบิด ผมอยากฟังละเอียด อยากฟังไหม ไปด้วยกัน กาแฟแห่ระเบิดเกิดจากความคิดของคุณต้องและทีมงานวิสาหกิจ ที่ตั้งใจที่จะชำระอดีต คือใช้อดีตในการสร้างอนาคต อย่างที่ชาวแพร่ที่โดนระเบิดในสงครามโลกที่สองได้นำระเบิดมาละลาย แล้วก็แห่เป็นระฆังไปถวายวัดสามที่ที่นี่ ให้คนกล้าพูดถึงอดีตค้นหาความเป็นจริง หรือระเบิดความคิด เพื่อสร้างกิจกรรมในการท่องเที่ยวที่เป็นประโยชน์ในเศรษฐกิจทั่วอำเภอนี้ เป็นทั้งเวิร์กช็อป การพูดกัน การแลกเปลี่ยนกัน ระเบิดความคิดกันแม้แต่สร้างศิลปะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนกล้าระเบิดความคิดภายใต้ความสถานีนะครับ แล้วที่คุณพูดอยากระเบิดความคิดคนมาจากอะไรอธิบายหน่อย
คือจริงๆ พื้นฐานผมผมเป็น artist นะเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเกิดการตั้งคำถามและชอบอ่านหนังสือมากแล้วทีนี้เราก็แปลกใจไงกับทำไมเอ๊ะทำไมการที่เรามาเล่าเรื่องประวัติแห่ระเบิดในตอนแรกทำไมคนต่อต้านเยอะต้องเข้าใจว่าในบ้านเราถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคุณจะเจอแรงกดดันหนักมากผมก็นึกใจเอ้าทำไมอ่ะคนแพร่ไม่มีสิทธิ์ชำระประวัติศาสตร์ตัวเองเหรอนั่นแสดงว่าโอเคผมมาถูกทางแล้วเพราะผมสามารถหย่อนระเบิดในความคิดคนจนทำให้เกิดความขัดแย้ง conflict ละมันมาจากแนวคิดทางด้าน art ของผมเลย
อยากดูงานคุณ
มันเป็น conceptual ด้วยอ่ามาดูครับเชิญเลยครับผม มาดูงานระเบิดสมองกัน
ว้าว คุณคิดยังไงอ่ะ ผมชอบมากนะครับ
ผมเชื่อหนึ่งว่าทุกคนมันมีระเบิดในตัวไงแต่ถ้าระเบิดมาใช้ข้างนอกอ่ะตายลูกเดียวไม่ดีแต่ถ้าเราระเบิดภายในมาระเบิดบอมใส่กันเนี่ยปึ้มปั๊บมันจะเกิดนวัตกรรมเกิดความคิดเกิดการหักล้างสิ่งไม่ดีและเกิดแต่สิ่งดีถ้าบอมเงี้ยดีทุกคนจะปลดปล่อยศักยภาพออกมา
ว้าว นี้แหละคือการระเบิดความคิดคน ผมเพิ่งเข้าใจ
อือฮึ
การแห่ระเบิดคือการระเบิดความคิดระเบิดพลังภายใน การเอาความคิดคนมารับแรงบันดาลใจส่งแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันระเบิดความคิดกันเถอะเพื่อให้แผ่นดินนี้ประเทศนี้โลกของเราได้เกิดเสรีภาพ
A second world where we can meet between the first world's laws and the third world's need.
A second chance to learn and love. Is there a second world where we can live?
อ่ะไม่ได้ดื่มแล้วตูมตามแต่อย่างใดแต่หมายถึงการระเบิดความคิด
ค่ะ อืม
พี่ปุ้ยต้องจัดนะเห็นบอกว่ากาแฟสองแก้วเอาไม่ค่อยอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> นะคะ
ค่ะ ต้องสามต้องสี่แล้ว เดี๋ยวเราลองไปลองชิมดูนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต